ชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นส่งกำลังใจให้นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เช่นเดียวกับดาราคนบันเทิงหลายคนก็ต่างโพสต์โซเชียลส่งกำลังใจให้เช่นกันล่าสุดมดดำ คชาภา ตันเจริญ พิธีกรชื่อดังแถวหน้าเคลื่อนไหวไอจีส่วนตัว เผยคลิปช็อตที่นายพิธาเดินมาสวัสดีและพูดคุยกับคุณพ่อสุชาติตันเจริญ โดยระบุข้อความเพิ่มเติมว่า ฝากพ่อกอดทีมด้วย ให้แน่นๆด้วยนะ วันนี้ทีมทำดีที่สุดแล้ว หวังว่ามีคนอีกหลายล้านคนที่พวกเราและพวกเขาจะรอจนกว่าเราจะได้เจอกันใหม่ #นายกพิธา ก็เรียกว่าทำเอาหลายๆคนเสียใจไปตามๆกันเลยนะคะ ท่ามกลางคอมเมนต์ต่างๆ เช่น รักป๊ารักพี่ทิมรักแม่ด้วย การเมืองไม่ดี เท่าที่ได้สัมผัสมาครับ น้ำตาไหล สงสารประเทศไทยเพราะความหวงอำนาจของกลุ่มคนบางคนเท่านั้น คุณสุชาติเป็นผู้ใหญ่ที่รับฟังคนรุ่นใหม่ที่ดีที่สุด เห็นท่านที่ไรจะนึกถึงที่คุณมดดำตอนร่วมหาเสียงตลอดดีใจแทนค่ะ น้ำตาจะไหลตามคุณทิม นิสัยดี น่ารัก รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รอคุณทิมเป็นนายกอยู่นะ กี่ปีก็รอครับ สงสารพิธา สงสารตัวเอง สงสารประเทศ โดนสกัดทุกวิถีทาง เป็นต้นค่ะ